เอ๊ครับ นี่คือผู้โชคดีของเรา ผมก็จะโปรโมทให้นะครับ
พี่น้องเอ้ย
เสร็จแล้ว
อู้ฮ้อนคักแต่ว่ามื้อนี้
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ
ฮ้อนฝนสิตก
ก่อนอื่นเราต้องไปดู
เอ้าคักอีหลีเด้อมื้อนี้
คลิปดึงก่อน
แดดก็แห้งพร้อมละมื้อเนาะแล้วเราบ่ลงน้ำโอ้
เอาอันไหนดีวะโอ้อันนี้น่าสนใจดีอะ
ย่าง
มา
ยากเลย ฮ้อนอย่างนี้
ขนาดลงน้ำเขายังได้มานั่งลี่ของพัดอยู่หม่องใต้สะพานเนาะ ฮ้อน
บ่ได้ล้างบ่สาบมื้อ
อืม
แป๊บหนึ่งครับ ขอคอมเมนต์ก่อน
แล้วยายผู้ขัดออกบ่วะ
จะพิมพ์ว่าอะไรดี แป๊บหนึ่งครับ
นั่งขัดคือเก่า
รู้แล้วว่าจะพิมพ์อะไรดี ส่งไปเลย โอเคครับ จบละการโปรโมทช่อง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ติดตามให้นะครับ